สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง AH AutoGarage วันนี้เรามีความพิเศษมานำเสนอเพราะครั้งนี้ไม่ใช่การรีวิวรถยนต์หรือกระบะ แต่เราจะพาทุกคนไปชมเครื่องบินฝึกสัญชาติไทยที่กำลังได้รับความสนใจเป็นอย่างมากในปี สองพันยี่สิบหก นั่นคือ RTAF หก Trainer เครื่องบินฝึกพื้นฐานรุ่นใหม่ล่าสุดจากกองทัพอากาศไทย ที่ออกแบบและพัฒนาโดยวิศวกรไทย เพื่อรองรับผ่านกิจการฝึกนักบินรุ่นใหม่ทางด้านพื้นฐานและยุทธวิธีเบื้องต้น ก่อนอื่นต้องบอกว่า RTAF หก ไม่ใช่เพียงแค่เครื่องบินฝึกธรรมดา แต่ยังสะท้อนถึงความก้าวหน้าของอุตสาหกรรมการบินของไทย ที่สามารถออกแบบสร้างและประกอบได้ภายในประเทศโดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยและมาตรฐานเดียวกับเครื่องบินฝึกของประเทศชั้นนำ รูปลักษณ์ภายนอกของ RTAF หก ถูกออกแบบให้มีความเพรียวลมสวยงามและตอบสนองด้านหลักอากาศพลศาสตร์ได้อย่างดีเยี่ยม โครงสร้างลำตัวเป็นแบบโมโนคอก โมโนโก ที่ใช้วัสดุผสมระหว่างอลูมิเนียมเกรดอากาศยานและคาร์บอนไฟเบอร์ เพื่อให้ได้ทั้งความแข็งแรงและน้ำหนักที่เบา โครงสร้างปีกเป็นแบบ low wing พร้อมปลายปีกที่ออกแบบตามหลักการลดแรงต้าน winglet ซึ่งช่วยให้การบินประหยัดพลังงานและนิ่งยิ่งขึ้น RTAF หก มีล้อขึ้นลงแบบ retractable หรือเก็บได้เพื่อช่วยลดแรงต้านอากาศเมื่อบิน และเสริมความเร็วขณะปฏิบัติภารกิจ ระยะปีกที่กว้างช่วยให้ควบคุมการบินได้ง่าย เหมาะสำหรับนักบินฝึกหัดในขณะที่หางเครื่องแบบ T-tail เพิ่มเสถียรภาพในขณะบินระดับสูง และในการหมุนกลับลำอย่างรวดเร็ว ในส่วนของห้องนักบินหรือ cockpit ต้องขอชมเชยว่าวิศวกรไทยให้ความสำคัญกับความสะดวกและความปลอดภัยของนักบินเป็นอย่างมาก เบาะนักบินเป็นแบบ Ejection Seat หรือเบาะดีดตัวอัตโนมัติในกรณีฉุกเฉิน พร้อมการควบคุมด้วยจอแสดงผลแบบ Glass Cockpit ซึ่งเป็นระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ มีจอ เอ็ม เอฟ ดี Multi Function Display และ เอช ยู ดี Head Up Display ที่แสดงข้อมูลสำคัญเช่นความเร็ว ทิศทางความสูงระยะทางและพิกัด จี พี เอส โดยไม่ต้องละสายตาจากการบิน ภายใน cockpit ถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่ายในแบบ tandem seat หรือที่นั่งเรียงหน้าหลังซึ่งครูฝึกจะนั่งด้านหลังส่วนผู้ฝึกจะนั่งด้านหน้าทุกปุ่มควบคุมถูกจัดวางอย่างมีระบบ พร้อมระบบสื่อสารภายในแบบอินเตอร์คอมและวิทยุ วี เอช เอฟ ยู เอช เอฟ ความคมชัดสูง นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมอัตโนมัติ Autopilot สาม แกนระบบนำร่อง จี พี เอส ไอ เอ็น เอส ที่ทำงานควบคู่กับระบบ Mission Computer รุ่นล่าสุดทำให้ RTAF หก ไม่ใช่แค่เครื่องบินฝึกพื้นฐาน แต่ยังรองรับการจำลองภารกิจรบระดับเบื้องต้น เช่นการบินโจมตีเป้าหมายภาคพื้นการบินแบบหลบหลีกและการฝึกยุทธวิธีอื่น ๆ ด้านสมรรถนะ RTAF-6 มาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบพรอปรุ่นใหม่ ให้กำลังขับประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ แรงม้ามีความเร็วสูงสุดประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง และสามารถบินได้ในระดับความสูงถึง สามหมื่น ฟุตระยะปฏิบัติการประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร ทำให้สามารถใช้ฝึกบินในเส้นทางไกล และปฏิบัติการฝึกสมรรถนะระยะยาวได้อย่างเต็มที่ ระบบการควบคุมของเครื่องเป็นแบบ Fly-by-Wire ผสมกับระบบกลไกเชิงกล Hybrid Control System ซึ่งให้ความแม่นยำในการควบคุมพร้อมระบบเตือนอันตรายเช่น Overspeed Stall Warning และระบบแจ้งเตือนตำแหน่งอากาศยาน ทาว ในด้านความปลอดภัย RTAF-6 ถูกติดตั้งระบบตรวจสอบตัวเครื่องอัตโนมัติ Aircraft Health Monitoring ที่สามารถแจ้งเตือนเมื่อมีปัญหากับระบบภายใน เช่นระบบเชื้อเพลิงระบบไฮดรอลิกหรือระบบไฟฟ้าช่วยให้การบำรุงรักษาง่ายขึ้นและปลอดภัยมากขึ้นสำหรับการฝึกนักบินรุ่นใหม่ เครื่องบินรุ่นนี้ยังสามารถติดตั้งอุปกรณ์ฝึกเสริม เช่นกล้องบันทึกการบิน Flight Recorder ระบบจำลองอาวุธ Weapon Simulation และระบบเชื่อมต่อกับศูนย์ฝึกภาคพื้นผ่านดาวเทียม เพื่อประเมินการฝึกแบบเรียลไทม์ สำหรับเรื่องราคาแม้จะยังไม่มีการเปิดเผยตัวเลขอย่างเป็นทางการจากกองทัพอากาศ แต่จากข้อมูลเบื้องต้นคาดว่าราคาต่อเครื่องของ RTAF หก จะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยยี่สิบ ล้านบาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องบินฝึกจากต่างประเทศที่มีคุณสมบัติใกล้เคียงแต่มีราคาสูงกว่าเกือบเท่าตัว ความน่าสนใจของ RTAF หก ไม่ได้อยู่แค่ในสมรรถนะแต่ยังอยู่ในความเป็นเครื่องบินฝึกฝีมือคนไทย ที่สามารถผลิตและซ่อมบำรุงได้ในประเทศ ลดการพึ่งพาต่างชาติ และสร้างความมั่นคงในระบบฝึกบินระยะยาวของกองทัพอากาศไทย ในมุมมองของผู้ที่สนใจด้านอากาศยาน ต้องยอมรับว่า RTAF หก เป็นก้าวสำคัญของไทยที่พิสูจน์ให้เห็นว่าความสามารถของวิศวกรและบุคลากรไทยไม่ได้ด้อยกว่าประเทศใด อีกทั้งยังแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยสามารถมีบทบาทในอุตสาหกรรมการบินระดับโลกได้เช่นกัน หากมีการนำ RTAF-6 ไปผลิตเพื่อส่งออกในอนาคตหรือพัฒนาไปสู่เวอร์ชั่นโจมตีเบา ก็จะยิ่งขยายขีดความสามารถของเครื่องบินรุ่นนี้ได้อย่างมาก และอาจเป็นหนึ่งในอาวุธยุทธภัณฑ์ที่สร้างชื่อให้กับประเทศไทยบนเวทีโลก ขอบคุณทุกคนที่รับชมการรีวิวในวันนี้ หากคุณชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง AH AutoGarage ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการรีวิวอากาศยานและยานยนต์รุ่นใหม่จากทั่วโลก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ